มัน
นางกวัก
ไม่ไม่ไม่อันนี้เราก็ไม่ทราบได้ครับแต่คือ เขาออกแบบ
ตีจากความรู้ปัจจุบัน
ตีความรู้จากองค์ความรู้จากปัจจุบันเพราะว่า ในยุคนั้นอาจจะไม่มีการทำไปเพื่อให้แม่ค้าก็ได้
อ่า
เพราะด้านหลังมันเป็นชบล
อ่า
ซึ่งแจกคนชั้นสูง
แจกชนชั้นสูงอีก
ใช่ครับแจกชนชั้นสูง
อันนี้ปิดประตูเก๊เลยนะครับ
จบครับจบจบรูปแบบของคำว่าจะเก๊เก๊ไปเพื่ออะไร
อ่า แล้วก็เนื้อหามวลสารดู
เนื้อหาของเมืองสายก็อยู่ในกลุ่มของพระสายวังหน้า นะครับกลุ่มของสายวังหน้า เนี่ยเนื้อเขาเก่า เนื้อเขาเก่า
และไม่ได้มีองค์นี้องค์เดียวนะครับต้องมีหลักน้อยหลักหลักพันองค์แน่
น่าจะมี
หลักร้อยแล้วกัน
น่าจะมีของเขาอยู่ เนี่ยเห็นไหมครับแล้วเนื้อเขาเนี่ยเป็นเนื้อเขาเนื้อหอยเปลือกหอย
ครับ
เราเห็นแคลไซต์ที่เป็นปื้น ทันยุคอ่ะอันนี้ เฮ้ยเขาได้ ถือว่าเขาโชคดีนะเขาได้เพชรดำมาเยอะมากเลย
เฮ้ยกลุ่มเพชรดำเหรอ
อืมเพชรดำ
อาจารย์บอกกลุ่มนี้คนตีไม่คนไร้ค่าเลยคนด้อยค่าเลย
ด้อยค่าไปหมดแล้วครับเพราะว่าของพวกนี้มันหายหนึ่งคือมันไม่มีองค์ความรู้ว่าไอ้เม็ดพวกนี้เป็นเม็ดหินอะไร
เพชรดำก่อนที่จะเป็นนิน เปลือกของนิน
เปลือกของนินนะครับที่เขากระเทาะออกมาจากนินเจรไนแล้ว
เปลือกของนิน
เนี่ย แล้วก็โรยพวกไหนผงไข่มุกราตรีเอาไว้ด้วยเนี่ยมันมันมันไม่เก๊ครับมันเรืองแสง มันมีถามว่าเคยมีออกมาอยู่ชุดหนึ่งแต่นี้มันหายไปพอพอเขามีข้อมูลว่าเป็นผ้าที่ทำเป็นของเล่นหรือเปล่าเพราะว่ามันสะท้อนแสงได้
ครับผม
ด้านหลังก็เหมือนกัน ดูตรงเม็ดนี้ แต่แล้วเขาใช้ดินเกาลีนเป็นตัวตัวทำเนื้อหาพระ อันนี้เป็นแก้วครับเป็นแก้ว มีบับเบิ้ลอยู่ในตัวเองเป็นแก้วไม่ไม่ใช่หยก นี่ก็ทันยุคครับทันยุค นี่อันนี้ ผมสนใจอันนี้มากกว่า
เฮ้ย
โอ้ยไม่ออก
อันนี้เป็นเป็น
เป็นพระเนื้อหอมนะครับเป็นพระเนื้อ
พระเนื้อหอมแล้วก็มีหินพระธาตุ
เป็นหินพระธาตุ
อ่ะไอตัวหินนี่ก็หายากนะครับ
หินพวกนี้เป็นหินมณีใต้น้ำครับที่เอามาจากในน้ำก็เรียกว่ามณีมุกดาเนี่ยพระธาตุมุกดานะครับ แล้วหินพวกนี้มันจะเป็นหินเขาเรียกว่าหินที่เกิดจากการเซาะของน้ำที่อยู่ในใต้น้ำ อันนี้เขาเนื้อหาพระเป็นเนื้อหาดินเกาหลีที่ผสมพวกเครื่องหอม เครื่องหอมที่ที่เหมือนเอามาทำพวกกำมันจำยานเครื่องหอมนะ อันนี้ทันยุคอยู่ในประมาณสองสี่ศูนย์สี่ถึงสองสี่ศูนย์แปด มีมีหลายยุคมีหลายพิมพ์นะครับเป็นพระกลุ่มวังหน้า
พระกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหายากนะครับ
กลุ่มหายากกับเป็นแหละแรไอเทม
เดี๋ยวเราจะดูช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 ูสีก่อน
ด้านหลังเป็นลายนิ้วมือด้านหลังเป็นลายนิ้วมือ
ครับ
อันนี้เจ๋ง เป็นตา อันนี้เราไม่ต้องทะเลาะกันว่าตานี้มีการสร้างจริงไหมเนี่ยมีการสร้างจริงเฉพาะเฉพาะตาด้วยนะ
ครับ
เพราะเราส่วนมากเราจะไปเห็นตาที่เป็นด้านหลังตาโล่ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยเขาไม่ใช่ตาโล่ข้างหลังเป็นรูปสมเด็จ สมเด็จลงข้างใน
อันนี้ออกแบบอีกโอ้ย
อีกแบบหนึ่ง เขาถอดแบบพิมพ์จาก
คืออาจารย์บอยนะเมื่อกี้ผมละสายตาด้านหน้าเป็นอะไร
เนี่ยครับด้านหน้า
นี่ด้านหน้า
นี่ด้านหน้าเขา นี่ด้านหลังเป็นนี่ เป็นเสียนเป็นเสียนโล้น
เออ
แล้วก็ทรงครุฑ
พระองค์นี้แฝงได้สองด้านนะครับ
สองด้านครับ
คือแล้วก็มีคุณค่าทั้งสองด้านเลย คือนี้ปิดประตูเก๊เหมือนกันนะครับ
เนี่ยถ้าไม่ถามถามว่าถ้าไม่มีตัวตนจริงเขาก็คงไม่ทำพระแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนื้อเนี่ยมันเนื้อเก่าเป็นเนื้อเด่นกังใส
ครับ
นะครับปีนกังใสหรือว่าปูนเพชร
พระสมเด็จพิมพ์พิเศษเนื้อพิเศษหายากสุดหาค่อนข้างหายากนะครับ
เจอน้อยมากครับเจอกันไม่ค่อยเยอะเจอกันไม่ค่อยเยอะ หรือว่าถ้าเจ้าของได้ไปก็คือสบายใจได้เลยว่าพระมันทันยุคแล้วก็เป็นพระกลุ่มวังหน้าครับ เดี๋ยวด้านหลังเป็นรูปเสียนเสียนล้น
คือทำด้านเดียวเนี่ยขายไม่ได้อยู่แล้ว ใส่มันสองด้านเลยปิดประตูขายเลยนี่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าคนทำพระเนี่ยขายทีละด้านเนี่ยพอขายได้ แต่พอสองด้านนี้จบเลยแล้วแต่สองด้านนี้ต้นทุนสูงด้วยซ้ำไปนะครับ
จบเลยครับ สูงสูงไม่สูงไม่ว่าแล้วทำพิมพ์ผิดด้วยพิมพ์ที่เขาไม่นิยมอีก หน้าเป็นรูปตา
ไอคนที่ชอบปรามาสพระคนอื่นเก๊นะครับคุณไปหาแท้ๆหน่อย มันต้องมีแท้ทั้งแบบนี้
ก็เนี่ยอันเนี้ยแท้ก็คือแท้อย่างเงี้ยครับแท้อย่างเงี้ยแท้ต้องให้ได้เนื้ออย่างนี้คือแท้ต้องได้เนื้ออย่างนี้นะครับ
แท้อยู่แล้วครับ ครับ เฮ้ยอันนี้ถือว่าออกแบบได้เจ๋งอาจารย์บอยเอาสี่กรดีกว่า
สี่กรขอยาอยู่ไหนเอ่ย
ชุดสี่กร
อ่าเจอ
นี่นะครับเป็นชุดที่ทางช่องอยากนำเสนอสุดๆเลยนะครับ
ขอรูปขึ้นอมพระก่อน
ที่ที่เราเห็นภาพไวๆเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับพิมพ์อื่นๆนะครับ
เราเจอกันแล้วไง
อ่า
เอ๊ะ
นี่ องค์นี้